ลงมาใกล้มัน
เริ่มต้นฤดูกาลแล้วเด้อครับสำหรับ
ตัดเร็วป่ะตัดฝ่าเร็ว
เทศกาล
เนี่ยกำลังสวัสดีสีเท่าที่มีหัวกลมมาแล้วครับตอนนี้
บุญบั้งไฟบุญเดือนหกของประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับ
มีหัวกลมตั้ง
มาเบิ่งนะครับห่านบั้งไฟ
หนาขึ้นแล้วเบียดทั้งซ้าย
ใกล้ๆใต้ห่านเลย
ลงมาพื้นนี้ทุบบ้างไว้แล้วนะตกหลุมอากาศบ้างนี้เอียงหัว
บรรยากาศรอบบริเวณ
ตักแล้วก็เต็งได้เป็นบางจังหวะนะครับลงมาพื้นนี้สำหรับยอดขุนพล ลุกแจ้งบางๆเอาลงพื้นเลยล่ะนะครับเราอย่างหนึ่ง สำหรับเจ้ากลุ่มสีผ้าดำ ตักงัดตักงัดแล้วลงมาพื้นนี่ เอา ลงทางซ้ายของขาวแนวทางตั้งนะครับเบียดทางซ้าย อยู่ในเส้นระหว่างขาวกับดำรับต่อกัน แนวทางเฉียงในลานครับแนวทางตั้ง เอาแนวนอนบ่ได้ละเอาคนเบาได้ก็ให้พ้น ถอนตัว ลงขาเที่ยงแล้วครับเหนือสีเท่าดำเข้มๆใหญ่ๆหนาๆ245ผ่านไป กำลังสวัสดำแล้วนะตอนนี้กำลังสวัสดำ ดำพูดใหญ่แล้วนะครับที่ดำน้อยๆตั้งรองรับขยอเข่าพูดใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ แท็กซี่ทุกบังแล้วนะอากาศอยู่ในช่วงกลางนะครับสีอากาศเสียหายเล็กน้อย แต่ลงมาพื้นล่างเนี่ยเบื้องดำย้อนตูเพื่อหั่นพึงนะก็จะหอดฝ่าสีทอง ปล่อยมาทันทีเลย ตัดเปลี่ยนหอดฝ่าสีทองนะเป็นเข้มเป็นแก้ รถถ่ายรถ280พอดี280รอดขุนผลบ้างต่อไป ฮะ สองพลังเหล็ก เจ้าปูคำสองพลังเหล็กเป็นแผนพร้อมสามไป ยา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 แต่มาเป็นยาหยุดแต่มาเป็นหยุด ขึ้นเครื่องแค่แสนมาแน่นี่เนาะ ขี้แข็งแข็งตัวตัว ลำดาบปุ่มเลย ตีเป็นผู้ชายนะครับพวกเรานะ แทรกตรงกลาง มัดตุลาที่เล็กแท้บุญเวลา296 296พญาโอมัตตุลาที่เล็กนะ ตามหลังไปย่างทำไม่ได้คือนกขมิ้นนะ แต่ หัวกวนไหลตีเป็นมกกว้างให้เล่าลำแพ พิราบขาวนะครับบ้างต่อไป35 40งานบนแต่วันที่27เด้อ พี่น้องกลุ่มจังพิราบขาวพร้อม3 2 1ไป
ไปหนึ่ง
เส้นขาวเฉียงเป็นหน้าทางตั้งนะครับเส้นขาวเป็นหน้าทางตั้งนั่นคือยกขมิ้น คงเส้นคงว่าคือเก่านะครับลักษณะการว่างใส่หัวกวน นิ่มๆเบาๆ พิราบขาวเป็นแรกบ้างนี่แค่